สวัสดีครับ ผมฮ่องเต้จาก Low-K Vegettable นะครับ ทุกท่านชอบทานผักกันไหมครับ ถ้าถามคนไม่กี่คน ผมเชื่อว่าต้องมีบางส่วนที่ตอบว่าชอบ และบางส่วนที่ตอบว่าไม่ชอบ แต่ถ้าผมถามคนไทยทั้งประเทศ ผมเชื่อว่ามีจำนวนไม่น้อยเลยแหละครับ ที่ชอบรับประทานผักกัน แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับ มีคนกลุ่มหนึ่งในสังคมของเราที่ประสบปัญหาเรื่องการรับประทานผัก ใช่ครับ ผมกำลังจะพูดถึงกลุ่มผู้ป่วยโรคไต กลุ่มผู้ป่วยโรคไตนะครับ นอกจากต้องเจอปัญหาสุขภาพจากการรักษา และการเจ็บป่วยของโรคแล้ว พวกเขายังต้องเจอ ปัญหาด้านการใช้ชีวิต ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาด้านการรับประทานผัก ผักบางชนิดที่มีปริมาณโพแทสเซียมสูง เช่นผักใบเขียว อย่างผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักกะเพรา ผักอะไรพวกนี้แหละครับ เป็นผักที่พวกเขาไม่สามารถรับประทานได้เลย หรือรับประทานก็รับประทานได้น้อยมาก เนื่องจากผักเหล่านี้มีปริมาณโพแทสเซียมที่สูง ซึ่งจะไปส่งผลต่อการทำงานของร่างกายของเขา ถ้าได้รับในปริมาณที่ พวกเราสามารถรับประทานกันได้ ใช่ครับ พวกเขาต้องรับประทานให้น้อยกว่าพวกเรา หรือต้องงดในการรับประทานไปเลย โดยในปัจจุบันนะครับ ผู้ป่วยโรคไตแก้ปัญหาด้วยการต้มผักเหล่านี้ก่อนการรับประทานนะครับ ซึ่งจะทำให้โพแทสเซียมในผักเหล่านี้เจือจางลงไปได้บ้าง หรือการแอบรับประทานครับ เพราะมีความอยากและโรคไตเป็นโรคเรื้อรังที่อยู่กับเขาไปหลายปีครับ พวกเขามีความอยากมาก บางทีก็ต้องแอบรับประทานแอบคนดูแลรับประทานครับ และสุดท้ายก็คือการงดรับประทานไปเลย ซึ่งการงดรับประทานก็ได้ผลดีต่อสุขภาพของเขานะครับ แต่พวกเขาก็ยังไม่ละซึ่งความอยากครับ ความอยากในการรับประทานของเขาก็ยังคงอยู่ครับ โดยผู้ป่วยที่ประสบปัญหาเหล่านี้นะครับ ในปัจจุบันมีผู้ป่วยโรคไตทั่วประเทศถึง แปด ล้านคนครับ และคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นถึงปีละ เจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับ โดยเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายถึง สองแสน คนนะครับ หรือเทียบเป็นอัตราส่วนต่อคนปกติก็คือ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจึงคิดค้น solution ขึ้นมา solution ที่จะทำให้ผักที่แต่เดิมมีปริมาณโพแทสเซียมสูง มีโพแทสเซียมต่ำลงมาจากปกตินะครับ โดยมีสารอาหารอื่นๆเท่าเดิมทั้งหมดนะครับ และไม่มีสารอันตรายตกค้างอยู่นะครับ จนเกิดมาเป็น product ของเรานะครับ ก็คือ ผักที่ปลูกในธาตุอาหารสูตรพิเศษนะครับ ผ่านระบบ smart farm จนได้ออกมาเป็นผักโพแทสเซียมต่ำเพื่อการควบคุมระดับโพแทสเซียมโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งในขั้นแรกนะครับ เราจะสร้าง awareness ให้กับลูกค้านะครับ ผ่านช่องทางออฟไลน์และออนไลน์นะครับ โดยช่องทางออฟไลน์นะครับ เราจะนำผลิตภัณฑ์ไปบอกต่อผ่านสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะครับ และศูนย์ โรคไตหรือโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ที่ผู้ป่วยไปใช้บริการอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ป่วยได้รับทราบว่าเรามีผลิตภัณฑ์นี้อยู่ในตลาดนะครับ และนอกจากนี้จะประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการโทรทัศน์ รายการ ทีวีเพื่อสุขภาพต่างๆนะครับ เพื่อกระจายข้อมูลออกไปเป็นวงกว้างนะครับ ส่วนในช่องทางออนไลน์นะครับ เราจะใช้ช่องทาง สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เพื่อกระจายข้อมูลนะครับ และถ้าจะให้เจาะลึกลงไป เราจะมี ทาง Facebook Group นะครับเป็นศูนย์รวมของผู้ป่วยโรคไตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็จะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะครับ มีสมาชิกตั้งแต่ แปดพัน คนถึง สองหมื่น คนนะครับ ตามกลุ่มต่างๆที่อยู่นะครับ ซึ่งเราได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วครับ และสุดท้ายนะครับ เราจะใช้ช่องทางเหล่านี้เชื่อมโยงมาหาแฟนเพจของเรานะครับ ก็คือ Low-K Vegetable นะครับ ก็คือช่องทางนี้เราจะใช้ใน Evaluation ด้วยครับ ก็คือเป็นการสร้างแบรนด์ Low-K Vegetable นะครับ โดยการนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ของทางเราให้กับกลุ่มลูกค้านะครับ และเป็นการสร้าง community กับกลุ่มเป้าหมายนะครับ นอกจากนี้ยังในช่องทางนี้เรายังจะใช้เพื่อการให้ความรู้กับผู้ป่วยโรคไตด้วยนะครับ โดยเป็นการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยนะครับ และที่สำคัญต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งในช่องทางนี้เราจะใช้เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายควบคู่ไปในตัวด้วยครับ ในขั้น Purchase นะครับ เราจะมีการจัดจำหน่ายผ่านศูนย์โรคไตหรือร้านค้าภายในโรงพยาบาลต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมี Modern Trade นะครับศูนย์ตัวแทนจำหน่ายครับ แล้วก็มีหน้าร้านออนไลน์อย่างที่เราได้กล่าวไปครับ ส่วนในขั้น Usage นะครับ เรามุ่งหวังที่จะมีการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้อย่างมีคุณภาพนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพเหมือนออกมาจากฟาร์มเลยครับ และนอกจากนี้ยังมีฉลากสินค้าเพื่อบ่งบอกถึงปริมาณโพแทสเซียมที่ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ลูกค้านำไปคำนวณกับนักโภชนาการได้ครับ และยังมีการให้คำแนะนำการรับประทานนะสำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะครับสำหรับใครที่ไม่มีนักโภชนาการดูแล เพื่อเรามุ่งหวังที่จะให้เกิด advocacy ภายในกลุ่มผู้ป่วยนะครับ มีการบอกต่อกันภายในกลุ่มผู้ป่วย มีการสร้าง community กันของกลุ่มผู้ป่วยนะครับ และสุดท้ายนะครับ เพื่อให้เกิดการซื้อซ้ำจากลูกค้าของเราครับ ส่วน Future Plan นะครับ หลังจากที่เราปลูกผักทำตลาดได้โดยการขายเองแล้วนะครับ เราจะมีการจับมือเป็น partner กับเกษตรกรที่อยู่ทั่วประเทศโดยการทำ Contract Farming นะครับ กับทาง Low-K Vegetable นะครับ โดยเราจะทำการส่งสูตรและผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ไปให้คำแนะนำในการปลูกนะครับ และรับซื้อผลิตภัณฑ์มาขายในแบรนด์ของเราต่อไปนะครับ เพื่อเป็นการขยายกำลังการผลิตไปทั่วประเทศนะครับ และยังเป็นการลดต้นทุนในการกระจายสินค้าด้วยครับ และนี่คือทีมของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ